ข้อยละงึดงึดเว้าหยังแต่มีแต่กระติกกระติก เปิด TikTok ข้อยก็พ้อแต่แต่กระติก มันเป็นอิหยังนักหนากับกระติก โอ้ กระติกนี่ก็บ่ฮู้จักว่าบอกความลับคนจั่งซั้นจั่งซี้ อู้ข้อยละงึด มีแต่แต่กระติกใครอยู่ดอกบ้านข้อยใช้ขวดใช้ขวด บ้านข้อยใช้ขวด บ้านข้อยบ่ได้ใช้กระติกจักเที่ย ตั้งแต่ข้อยรู้ว่ากระติกเป็นจั่งซี้นี่ข้อยบ่ใช้กระติกจักเที่ยเลย ใครอยู่ดอกบ้านข้อยใช้แต่ขวดเวลากินน้ำข้อยก็ใช้แต่ขวด เออข้อยบ่ใช้กระติกจักเที่ยเดะ กระติกก็บ่โอ้ยจักสิเว้าแนวความใดนำกระติกดอกเว้ย เออคันมีลูกข้อยสิบ่ตั้งชื่อลูกว่ากระติก จั่งใดก็มีแต่กระติกกระติก เปิด TikTok เปิดไปเปิดมาก็พ้อตายแต่กระติก โอ้ย กระติกมันเป็นแนวอัปมงคลติคือจั่งใดซะเด้อเด้โอ้ข้อยก็บ่เข้าใจใครอยู่ดอกบ้านข้อยบ่ได้ใช้กระติก บ้านข้อยใช้ขวด ข้อยแช่ตู้เย็นข้อยก็ใช้ขวดยามนั้นข้อยก็เปิดตู้เย็นเอาน้ำมากินข้อยบ่ได้ใช้กระติกจักเที่ยยามไปงานข้อยสิจำจนตายแล้วว่าข้อยสิบ่ใช้กระติกใช้กระติกยามนั้นข้อยสิบ่ใช้กระติกจักเที่ยอู้เว้ามาแล้วบ่ส่วงเว้ยบ่ส่วงนำกระติก